สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตะลึงชุดเดียว คิดได้จริง3ตัวตรง สูตรชุดนี้นะครับงวดที่1 3 3 6งวดที่2 0 4 1งวดที่3 8 6 7และงวดที่ผ่านมานะครับ606ลองมาตามสูตรนี้กันดูสักหน่อยนะครับคุณครับสำหรับวันที่16กันยายน 2567 นะครับ งวดที่ 5 อาจารย์คิดว่านะครับอาจจะมาแน่นะครับอาจจะมานะครับหรือยังไงนั้นนะครับก็ลองมาเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับคุณครับเพื่อจัดหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนก่อนนะครับตะลึงชุดเดียว คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบพระคุณครับ ครับก็นะครับอยากจะย้อนให้ดูนะครับเลขมันเข้ามานะครับอย่างนี้เลยนะครับอาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะออกจริงหรือไม่แต่มันก็แล้วนะครับตั้งแต่งวดนี้มาเลยนะครับนับสิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะครับก็คือผ่านไปนะครับก็เหวี่ยงบนเหวี่ยงล่างนะครับบางท่านก็พอมีโชคบ้างนะครับสำหรับท่านที่ยึดมั่นนะครับก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แบบนี้เลยนะครับ4849เลขมันก็ออกไปที่94นะครับอาจารย์ก็นะครับก็พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่โชคดีก็นะครับเมื่อสักครู่ท่านก็นะครับแสดงความยินดีกับอาจารย์ก็ขอกราบขอบคุณนะครับท่านที่ให้กำลังใจอาจารย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับชุดเดียวนะครับ อาจารย์ก็คงจะยังไม่ต้องบอกสูตรนะครับคุณครับเราก็ลองมาดูกันก่อนนะครับเอาวันท้ายๆนะครับที่เรานั่นก็จะได้บอกสูตรท่านนะครับว่ามาจากตัวไหนนะครับก็คือมันเข้า3ตัวแบบนี้เลยนะครับ เข้า3ตัวเลยนะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มให้ดูเลยนะครับ5 8นะครับ8 9 0 1 2นี่นะครับ ครับบางท่านอาจบอกว่าจะได้ยินเสียงหายไปอาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะ มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าอาจารย์พูดมากแล้วงงนะครับก็ไม่อยากจะได้ฟังนะครับ อาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับเราได้2ตัวนะครับแล้วตัวที่3อีกสูตรหนึ่งนะครับ ครับ ครับคุณครับก็แบบนี้เลยนะครับ 1 2 3วันนี้งวดที่ 4 และงวดที่ 5 นะครับ ก็เห็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเลขตัวนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ก็พยายามนะครับ ที่จะคัด เอาเลขที่นะครับ มาให้คุณได้ชมนะครับ ก็อาจารย์ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ยังเข้าใจนะครับ สำหรับคุณท่านไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ไม่โกรธท่านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ยังอุดหนุนนะครับ ชาสมุนไพร แบรนด์แม่เฒ่าฤาษีของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าเลขที่อาจารย์ให้นะครับ มันจะเป็นแนวทางพอที่จะพึ่งได้หรือไม่นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ